อยากได้ตัวละครเก่งๆ อยากได้ skin สวยๆ แต่ไม่อยากเติมแพง ต้องนี่เลย ร้าน Power Gacha เติมคุ้มถูกกว่าเติมเอง เพียงแค่ใช้เลข UID เท่านั้นในการเติมเงิน เสียเวลาไม่นาน แถมยังปลอดภัยอีกต่างหาก แถมร้านนี้เป็นร้านในเครือเดียวกันกับ PowerPay ด้วยนะ สามารถโทรสอบถามหรือ add ไลน์ได้เลย อย่าลืมใส่ at กันด้วยนะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nuetae Channel นะครับ วันนี้อยู่เกม Counter Side เช่นเคยนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ครับผมจะมารีวิวตัวละคร SSR ตัวใหม่นะครับ ที่จะเข้ามาเป็น Counterpart ของ Server SEA นะครับ นั่นคือน้องลิลลี่นะครับ mage สาวสวยอีกหนึ่งคนนะครับ ก็ก่อนอื่นครับบอกเลยครับว่าน้องลิลลี่นะครับ ใครที่เล่น PVP นะครับ ห้ามพลาดเลยนะครับ น้องเนี่ยมี skill นะครับที่ทำให้ศัตรูแถวหลังครับ หลับได้ถึง 10 วินาทีเลยนะครับ เป็นตัวละครใน PVP ที่จำเป็นมากๆนะครับในการจัดการแถวหลังนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปวันนี้ครับผมจะมารีวิวเช่นเคยนะครับ ก็รีวิว status นะครับของสวมใส่นะครับ skill นะครับ แล้วก็พาไปดูการลง PVP ด้วยนะครับ เริ่มต้นมาดูกันที่ status พื้นฐานของน้องลิลลี่กันก่อนนะครับ น้องลิลลี่เป็นตัวละคร SSR นะ เป็นเผ่าเคาน์เตอร์นะครับ คอ3นะครับ เป็นสาย support นะครับ โจมตีได้ทั้งบนบกและอากาศนะครับ ใช้ปืนของน้องเขาเนี่ยครับยิงศัตรูนะฮะ status พื้นฐานนะครับ เลือดอยู่ที่ 31,000นะครับ พลังโจมตี 2,800 นะครับ พลังป้องกัน 400 นะครับ critical 253ครับความแม่นยำ 383 นะครับ หลบหลีก 924 นะครับ ก็เป็น status พื้นฐานของสาย support ทั่วๆไปอยู่แล้วนะครับ สาย support เนี่ยจะเน้นพวก skill นะครับ สร้างความปั่นป่วนครับในสนามครับมากกว่า stat นะครับ stat ก็เลยจะค่อนข้างน้อยนิดนึงนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปดู skill ของน้องลิลลี่ครับ ซึ่งอันนี้เป็นทีเด็ดของน้องเลยนะฮะ เริ่มกันที่ skill พื้นฐานนะครับ skill โจมตีปกตินะครับ ก็เป้าหมาย 1 นะครับ เลเวล skill 2 3 4 5 เนี่ย ความแรงครับจะเพิ่มขึ้นเลเวลละ 5% นะครับ ส่วน Passive Skill ครับ อันนี้นะ เป้าหมายครับ 2 นะครับ เมื่อน้องลิลลี่ครับเสีย HP ครับทุกๆ 25% นะครับ น้องลิลลี่จะขว้างระเบิดควันครับไปตรงจุดที่เธออยู่นะ แล้วเธอก็จะถอยหลังกลับครับจากจุดที่เธอขว้างระเบิดควันไปนะครับศัตรูที่โดนเนี่ยนะครับ ก็จะสูญเสียความเร็วในการเคลื่อนที่ครับ และความแม่นยำ 60% นะครับ แล้วก็ไอ้ม่านควันเนี่ยจะอยู่เป็นเวลา 5 วินาทีนะครับ โดยเลเวล 2 3 4 เนี่ย ค่าหลบหลีกจะเพิ่มขึ้น 5% 5% แล้วก็ 10% ตามลำดับนะครับ โดยเลเวลสุดท้ายนะครับ ค่าหลบหลีกจะเพิ่มขึ้น 50% ครับ เป็นเวลา 6 วินาที หลังจากน้องลิลลี่ถอยกลับนะครับ ก็เป็น skill ที่ดีมากๆนะ น้องลิลลี่ก็ มี skill เขาเรียกว่าหลบนะครับหนีออกจาก แนวหน้าได้นะครับถ้าเกิดสมมติโดนพวกสายปะทะนะครับหรือสายป้องกันนะครับ ประชิดตัวนะก็เป็น skill เอาตัวรอดได้ดีนะครับ skill หนึ่งเลยนะครับ ถัดมาครับอันนี้เป็น skill ที่เรียกว่าทีเด็ดเลยนะครับของน้องลิลลี่นะฮะ skill พิเศษของเธอนะครับ cooldown 21 วินาทีนะครับเป้าหมาย2นะครับ skill นี้ครับน้องลิลลี่ครับจะปาระเบิดควันครับลักษณะพิเศษออกมาครับใส่เป้าหมายที่อยู่ไกลที่สุดนะ แล้วก็จะสร้างความเสียหายแก่เป้าหมายรอบๆด้วยนะครับโดยเป้าหมายที่โดนท่านี้เข้าไปนะครับจะเข้าสู่ โหมด นิทรานะครับ เป็นเวลา7วินาทีเลยนะ ครับโดยที่เลเวล2 3 4เนี่ยความแรงของ skill ครับจะเพิ่มขึ้น 5% 5% แล้วก็ 15% ตามลำดับ เลเวลที่5นะครับ ระยะเวลานะครับ จากการหลับเนี่ย7วินาทีนะจะเพิ่มอีก3วินาทีครับ แล้วก็ cooldown ที่ใช้ครับจะลดลง3วินาทีด้วยนะครับ ก็เท่ากับว่าสามารถทำให้ศัตรูที่อยู่แนวหลังนะครับหลับได้ถึง10วินาทีเลยนะครับเป็นจำนวน2ตัวนะแล้วก็ cooldown ครับ ลดลงเหลือแค่18วินาทีเองนะครับ คิดดูครับถ้าเกิดใช้เซต cooldown นะโอ้โหปารัวๆเลยครับลิลลี่นะครับและแถมมี skill passive ถอยด้วยนะครับ บอกเลยว่าทีเด็ดมากนะครับพวก sniper แนวหลังหรือว่า ranger แนวหลังนะครับ มีร้องนะครับโดนท่านี้เข้าไปครับหลับยาวๆเลยครับแล้วระหว่างหลับนี่ ถ้าเราไปประชิดตัวเขาได้เนี่ยก็จัดการได้เลยนะครับ เอาละครับถัดไปครับเป็น skill ท่าไม้ตายนะครับ skill ท่าไม้ตายเนี่ย cooldown ที่42วินาทีนะครับเป้าหมาย4เลยนะครับโดนเยอะมากนะครับลิลลี่ครับจะโยนระเบิดขนาดพิเศษครับไปยังเป้าหมายนะครับสร้างความเสียหายโดยรอบนะครับ ศัตรูครับที่ได้รับผลจากระเบิดนี้นะครับ ภายใน12วินาทีนะครับจะ ทำความเสียหายเพิ่มเติมลดลงครับ 100% เลยนะครับ แล้วก็ที่เลเวล2 3 4ครับ cooldown ลดลงครับ2วินาที2วินาทีแล้วก็4วินาทีตามลำดับ โดยที่เลเวลที่5นะครับระยะเวลา debuff จะเพิ่มขึ้น6วินาทีเลยนะครับจาก12เป็น18นะครับ แล้วก็ความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก 20% นะครับ ก็ท่านี้ครับ ศัตรูโดนเข้าไปนะครับ ก็โจมตีเราเบาเลยนะครับ แล้วก็ เป็นระยะเวลานานมากเลยนะ18วินาที นะครับ สรุปโดยรวมครับ skill ของน้องลิลลี่ครับเหมาะกับ PVP เป็นอย่างยิ่งนะครับ ศัตรูที่เป็นพวกแนวหลังทั้งหลายนะครับไม่ชอบน้องลิลลี่แน่นอนนะครับโดนทั้ง skill พิเศษนะครับทำให้หลับนะครับแล้วก็น้องลิลลี่ยังมี skill ถอยด้วยนะครับ และ skill ถอยเนี่ยทำให้ศัตรู เขาเรียกว่าความเร็วในการเคลื่อนที่และความแม่นยำลดลงอีกต่างหากนะครับ แถมน้องลิลลี่ยังพลิ้วมากขึ้นด้วย นะครับก็เป็นตัวที่บอกเลยว่า ใครเล่น PVP ครับต้องมีติดเอาไว้เลยครับใน ID นะครับส่วน PVE เนี่ยมองว่าไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวมาดู skill แอนิเมชันของน้องลิลลี่กันก่อนนะฮะ ต้องบอกว่าน้องลิลลี่เนี่ยไม่ค่อยจะสำคัญเท่าไหร่ใน PVE นะครับผมก็เลยไม่ได้เอาลงใน PVE แล้วกันนะครับจะมา test อันนี้แทนนะ นี่ครับอันนี้เป็น skill พิเศษนะครับเห็นไหมฮะ จะทำให้ศัตรูแถวหลังสุดนะครับหลับเลยนะครับ เนี่ยหลับยาวๆเลยนะแล้วก็ระหว่างหลับเราสามารถทำ damage ได้ด้วยนะครับ บอกเลยว่าเป็น skill ทีเด็ดมากๆนะครับ ทีนี้มาดู skill ไม้ตายกันนะ
정신 번쩍 뜰 겁니다.
นี่ครับโอ้โหแรงมากเลยนะ แล้วศัตรูก็ ทำความเสียหายลดลงครับเห็นไหมฮะ skill ดาบเห็นป่ะ นะครับดีมากเลยนะครับแล้วก็นี่ skill หลับโยนไปหน่อยปิ้ว นี่ครับหลับยาวๆเลยครับทุกคนในโหมดฝึกสอนเนี่ยเลือดลิลลี่จะไม่ลดนะครับเลยโชว์ passive ไม่ได้นะครับถ้าเป็น passive ก็จะถอยหลังแล้วก็ปาระเบิดควันด้วยนะ บอกเลยว่าเด็ดมากครับ ถัดมามาดูที่ของสวมใส่กันบ้างนะครับ จาก skill ของน้องลิลลี่นะครับทีเด็ดที่สุดก็คือ skill พิเศษนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเราต้องใช้ให้ได้บ่อยที่สุดนะครับฉะนั้นเซต cooldown ครับจะเป็นเซตที่ดีที่สุดแล้วนะครับของน้องลิลลี่นะครับ เพราะว่าจะสามารถ ทำให้ใช้ skill พิเศษแล้วก็ skill ท่าไม้ตายได้บ่อยขึ้นนะครับทำให้ศัตรูหลับแล้วก็ โดนปาระเบิดนะครับวงกว้างนะของ skill ไม้ตายนะครับ ทำให้ลดความเสียหาย โดนฝั่งเราลดลง 100% นะครับ ถือว่าเป็นทีเด็ดของน้องลิลลี่เลยนะครับฉะนั้นเซตนี้คือเซตที่ดีสุดแล้วนะครับ ถัดมาครับอีกหนึ่งอย่างครับของความน่ารักของน้องลิลลี่ครับ ก็คือ skin ของน้องเขานะครับ น้องลิลลี่เนี่ยจะมี skin เป็นชุดว่ายน้ำนะครับของเซิร์ฟเวอร์ ASA เนี่ยคงจะต้องรอ skin เซตชุดว่ายน้ำรอบหน้าเข้ามานะครับเพราะว่าน้องลิลลี่เนี่ยจะเป็น skin ชุดว่ายน้ำเซตใหม่นะครับที่มาพร้อมกับซิกมานะครับ ก็จะเป็นชุดบิกินี่ครับสีม่วงครับลายทางน่ารักเลยนะครับ
제 수영복이 너무 대담해 보이신다고요? 휴양지에서 주인님을 안전하게 수행하기 위한 위장입니다. 부끄러울 리가 없죠.
มาแบบเป็น สาวน้อยนักท่องเที่ยวนะครับถ่ายรูปนะครับ นี่ครับดูตัวเต็มครับ สวยเลยนะน่ารักเลยนะฮะ
이 작은 소라 껍질 안에 바다가 담겨 있다니 정말 깜놀 할 상식이군요. 메이드장님께 말씀드리면 무척 기뻐하시겠어요.
ก็ เตรียมเสียเงินกันได้ครับใครที่ชอบ skin ของน้องลิลลี่นะฮะ ถัดมานะครับ เดี๋ยวมาดูการต่อสู้ใน PVP นะครับ น้องลิลลี่เนี่ยจะเป็นตัวที่เอาไว้จัดการแถวหลังนะครับ เพราะว่าจะใช้ skill หลับนะครับทำให้ศัตรูแถวหลังเนี่ยหลับยาวๆเลยนะ 10 วินาทีนะครับ ฉะนั้นในการใช้งานของน้องลิลลี่เนี่ย เราควรที่จะรอฝั่งตรงข้ามนะครับ เอาตัว unit นะครับที่เป็นตัวทำ damage พวก ranger หรือว่า sniper นะครับที่ตัวสำคัญนะครับลงมาก่อนนะครับ อย่างเช่นพวกซอยุน awake เซียวหลินโรซาเลีย นุชมิลล่าอะไรพวกนี้นะครับ ให้เขาลงสนามมาก่อนแล้วเราค่อยเอาลิลลี่ลงนะครับ พอลงปุ๊บเนี่ย skill พิเศษของน้องลิลลี่เนี่ยจะพร้อมใช้งานอยู่แล้วนะครับ แล้วเขาก็จะปาระเบิดควันไปนะครับ ก็จะทำให้เราได้เปรียบนะครับมากๆเลยครับใน PVP นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันครับว่า ใน PVP นะครับลิลลี่จะวาดลวดลายได้ มากน้อยขนาดไหนนะครับ
여기는 힐대 강화한다. 처형을 집행하겠다.
투항할 거면
점화
이미
예절을 가르쳐. 몇 번 다시 싸워주지. 처형을 집행하겠다. 예절을 가르쳐 실컷에 써봐라.
시청소 등 하겠어요. 그건 제 전통입니다.
전투 개시. 출력 전개.
아름답게 사라질
적을 감시한다.
정신 번쩍
초대장을 가지고
먹이사슬에 따른 결과예요.
투항할 거면
시시한
나쁜 어른들은
중대 방어
제가 집도할게요.
개시.
제가보다 덜 아파.
여러분의 인사고가는 제게 맡겨주세요.
제 전통입니다.
초대장을 가지고 오셨네요.
시청소 등 하겠습니다.
이 항로는
정신 번쩍 뜰 겁니다. 취침 시간 갑니다.
처형을 집행하겠다. 빈틈. 아름답게 사라질
조심하세요. 먹이사슬에 따른 결과예요.
เอาละครับ เป็นไงบ้างครับกับน้องลิลลี่ครับ mage สาวสวยอีกหนึ่งคนครับ ก็ต้องบอกเลยครับว่าเป็นตัวละครที่ไม่ควรพลาดครับสำหรับสาย PVP นะครับ เอาไว้จัดการพวกแนวหลังครับ ซอยุน ลุดมิลล่า โลซาเลีย เซียวหลินนะครับ ซินเวียครับ ได้หมดเลยครับ ควีนเอยอะไรเอยนะครับ บอกเลยครับว่าดีจริงๆนะครับ skill หลับของเธอนะครับ 10 วินาทีเลยนะ ความยาวนานของการหลับนะครับ ก็เป็นตัวที่จะเข้ามาใน Counter Pass ครับในเร็วๆนี้ครับของ SCA นะครับ ฉะนั้นเนี่ยใครที่กด Counter Pass อยู่แล้วนะครับ ควรจะหามาอย่างยิ่งนะครับ ได้เลเวล 106 เลยด้วยนะครับ ก็เอาไว้ลุย PVP ครับ บอกว่าคุ้มสุดๆนะครับ คุ้มจริงๆนะครับ โอเคครับ งั้นสำหรับคลิปวันนี้ครับ น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าชื่นชอบครับ ฝากรบกวนช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องด้วยนะครับผม แล้วก็ทางช่องครับมีไลฟ์ด้วยนะครับของ Counter Side ครับ เจอกันวันอาทิตย์ถึงวันพุธนะครับ เวลาประมาณ 3 ทุ่มครับ แต่ส่วนวันอาทิตย์เนี่ยจะประมาณ 5 ทุ่มครึ่งนะครับผม โอเค งั้นวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
숙면 담당의 일은 두 가지입니다. 하나는 주인님의 적을 영영 잠재우는 것. 다른 하나는 그렇게 해서 주인님이 편히 주무시게 돕는 것.